ยิ้มยังไงใส่หน้ากาก <laughs> ยิ้มยังไงใส่หน้ากาก <laughs> ผ้าไหมสีขอใช่ไหมคะ ลายอะไรคะ สวยจังเลย
ลายเอกลักษณ์อำเภอศีขรภูมิ
อ๋อ ลายอะไรคะ ลายอะไรคะ เรียกลายอะไรคะ
เราจะไล่ฟังก็ได้
ลายเอกลักษณ์ศีขรภูมิ
อ่ะ
จะมีอยู่สามสามชนเผ่าสามศาสนาอยู่ด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือดาวของ
อ่ะยืนเลยค่ะ ยืนเลยค่ะ ยืนเลยค่ะ
อันนี้ก็คือลายของจีนนะครับ
อ่ะยืน
จีนและอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นลาว
อ๋อ
เขาประยุกต์เข้ามาครับ มีความหมายทุกอันครับ
อ่า โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ไหนคะ คนไหนคะ
อันนี้นะครับ
อ่ะอ่ะคนนี้ยืนหน่อยค่ะ คนนี้ยืนหน่อยค่ะ
ยืนยืนยืน
คนนี้ยืนหน่อยค่ะ ยืนผ้าไหมหน่อยค่ะ
อยู่ในสวยเขมรลาวจีนแขกครบหมดอยู่ในผ้าถุงผืนเดียวครับ
อ๋อสวย อ๋อ อยู่ในผืนเดียวใช่ไหมอ่ะคนไหนอีก
อ่า
คนไหนอีกค่ะ
ขออนุญาตชี้ได้ไหมครับ
อ่า
คือผืนเดียวอยู่ครบเผ่าเลยครับ
อ๋อ
เอาไล่มาไล่มา
อ่ะไล่เลยค่ะ ไล่เลยค่ะ
อันนี้อันนี้ของของจีนนะฮะอันนี้ลายประแจจีน
อ๋อ อ๋อกาแฟจีน
แทนแทนวัฒนธรรมของชาวจีน อันนี้ความต่อเนื่องลายมงมหา
อ่ะ
คือสีขอจะมีชนเผ่าจีนเอ่อคนจีนอยู่เยอะครับ
มงคล อันนี้จะเขาเรียกว่าลายบงกฎ อันนี้จะเป็นลายดอกบัวจากฐานปราสาทศีขรภูมิ
อืม ค่ะ
นะฮะที่มีโอบล้อม แล้วตัวนี้จะเป็นลายลายกระจับหรือลายลวดหนามอ่าอ่าอันนี้จะเป็นของเขมรนะฮะ
อ่า
อันนี้จะเป็นลายลวดหนาม เป็นลายดั้งเดิมโบราณ อันนี้ของลาวหรือลายหมากจับ
อ๋อ โอเค
อ่า อันนี้จะเป็นลายโคมห้า
โคมห้า
อ่า โคมห้านี่จะเป็นของของสวยวัฒนธรรมของของของชาวกุย
ค่ะ
แต่ตัวด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้เขาเรียกว่าลายดาว
ลายดาว
อ่าลายดาวนี่จะเป็นของตัวแทนของแขก
ของอิสลามอิสลาม
อันนี้แสดงของอิสลาม
อิสลามอิสลาม
อ่าอิสลามนะอ่าอิสลามก็คือส่องของสว่างเป็นชี้นำทางทิศทาง
โอเค อ๋อสุดยอด
อ่า คือเราเรียกง่ายๆว่าเขมรสวยลาวจีนแขก
โอเค
ลงในผืนผ้า
คอยก
รวมเป็นจิตวิญญาณของชาวศรีขอรภูมิอยู่กับผ้าถุง
ความสามัคคี อ่าจิตวิญญาณตี
คอยกดอกลายลูกแก้วด้วยเนาะ
ผืนเดียวนะครับ
ลายยกดอกลายแก้วของพี่น้องตำบลตรึม
สุดยอดเลยอ่ะนางแบบนางแบบหมุนหน่อยเร็วนางแบบ
แบบหมุนหมุนหมุนนักแบบหมุน
นางแบบ การสาว นางแบบหมุนเร็วผู้ว่าก็หมุนได้นะคะ ผู้ผู้ว่าก็ใส่เอ่อเอ่อผ้าขาวม้าไหมเป็นเสื้อนะคะ เสื้อผ้าลายขาวม้าไหมค่ะ อันนี้ไปชมนะคะนี่ค่ะ ผ้าสุรินทร์สวยที่สุดในสามโลกค่ะอ่าผ้าไหมสุรินทร์
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ในขณะนี้นะครับทาง
สุดยอดเลยค่ะ
การต่างๆนะครับ ก็
ผู้ว่าสุรินทร์นะคะ ใส่ผ้าขาวม้าไหม
ส่วนของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ขอ ขอโค้ดไลน์หน่อยนะคะ ขอโค้ดไลน์หน่อยนะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
ตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่ต้องการ
อ่า
นะครับไปบอกตรงนี้ได้เลยครับ
อ่าขอนางแบบหน่อยค่ะ ขอโชว์ลายหน่อยเร็ว ขอโชว์ลายหน่อย อ่าค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เลย
เก้าได้
ค้างไว้เลยค้างไว้เลย ใครอยากดัง ใครอยากดังมาหาหนูแล้วหนูลงช่อง YouTube ใครอยากดัง
พอชอพอชอ
อ่ะใครอยากดัง ใครอยากดัง
ชอ
ใครอยากดังเดี๋ยวลงช่อง YouTube ค่ะ
หรือในส่วนไหน
เอาพอชอพอชอหมุนตัวไหนพอชอ
พอชอแบบสวย
อื
ซื้อหาได้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการ
นี่ อ่า
เยี่ยม
มาคุณนายกำนันก็มาคุณนายกำนันนี่คุณนายกำนันนี่คุณนายกำนันนะ
อ่าคุณนายคุณนายคุณนายมา อ่าคุณนายกำนันมา
นี่
นะครับพี่น้องเกษตรกร
อ่าคุณนายกำนันคุณนายกำนัน
เอาหมุนคุณนายกำนัน
มี
อ่าหมุนหมุน
หมุน
ในส่วนของ
หมุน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 
รายได้ต่างๆนะครับรายได้ต่าง
เอาสเท้าเอ
มาท่านผู้ใหญ่เข้ามา ผู้ใหญ่อิงฟ้ามาเข้ามา
อ่าพา อ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฟ้าก็มาแล้ว
เร็วไม่ดังให้มันรู้ไป
นี่ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่นี่
อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อ่า ท่านผู้ใหญ่
อ่าผ้าไหมสุรินทร์เรา
ๆเอ่อซื้อ
อ่าโซโลโซโล
มามีผู้ใหญ่แล้วมีผู้ช่วยคนละลายนี่ลายมาแล้วผู้ช่วยมา
อ่า อ่าใครอีกใครอีกทางนี้ทางนี้อีกทางนี้มาเชิญค่ะ
มามา
อ่ามาเชิญเชิญ
ประธานสตรีทุกหมู่ค่ะประธานสตรีแต่ละหมู่บ้าน
นะครับก็ขอให้ท่าน
อ่าผ้าไหมสุรินทร์นะคะศีขรภูมิ
เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย
อ่า
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่
บางเสาทางนี้ติดเสา
อันนี้มานี่บางสาว
ขยับมาด้านนี้หน่อยนึงนะ
เอาดูดู
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง
ขยับมามันติดเสามันติดเสา
อ่าติดเสาติดเสาติดเสา
เออ ไปเยี่ยมชมผลการดำเนินงานนะครับจิตรกรต้นแบบนะครับ
อย่าเพิ่งนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์นะครับนายบัวผันอุดมดันนะครับ
อย่าเพิ่งนะคะหนูถ่ายวิดีโออยู่นะคะ โบกมือหน่อยค่ะโบกมือ
นะครับ ของบัตรภูทองพร้อมมอบถุงยังชีพให้
โบกมือโบกมือถ้าอยากดังโบกมือ
นะครับซึ่งก็อยู่ทางทิศตะวันตกหนองตรงนี้นะครับเดินไปก็ได้นะครับ เดินไปก็ได้นะครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนเลยนะครับเรียนเชิญครับ
เอาขอซูมขอซูมขอซูมผ้าถุงนะคะ
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนเลยนะครับเรียนเชิญครับ
ขอซูมผ้าถุง
นะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับ
เอาบกมือ บอกว่าผ้าไหมสุรินทร์สวยที่สุดในสามโลกหนึ่งสองสาม
อ่าพวก อ่ามูเฮาไปน้ำเด้อมูเฮาไปน้ำไปไปไปมูเฮาไปน้ำแน่
ที่นี่ที่ไหนคะ
ผู้ใหญ่ต้องผู้ใหญ่ทองศูนย์ไปน้ำเนี่ยพากันไปเนี่ยหลาย
อ่า
ๆ คนเนี่ยนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
ไปที่บ้านนาย.
ย